สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราว spoil เนื้อหาวันพีซในตอนที่ 1032 กันดีกว่านะครับ ซึ่งเรียกได้ว่า โอ้โห ตอนนี้เนี่ย peak สุดๆนะครับผมโดยเฉพาะท้ายตอนเลยนะครับ นี่ไม่ใช่ spoil แรกนะ แต่นี่เป็น spoil ที่เรียกได้ว่าเห็นเนื้อเรื่องเต็มทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ลงลึกไปในบทพูดสนทนานะ ก็เรียกได้ว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับกับสปอยวันพีชในตอนที่ 1032 กับตอนที่มีชื่อว่าดาบคู่ใจของโคสกิโอเด้งนะครับผมเรื่องราวของเราเนี่ยนะครับได้เปิดฉากขึ้นมานะครับผมที่เรียกได้ว่าตัวของมันโก้ก็ได้แปลงร่างเป็นฟินิกซ์นะครับและมุ่งหน้าไปยังสถานที่บางที่กับตัวของอิโซนั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าเริ่มจะเคลื่อนไหวกันอีกทีแล้ว หลังจากอยู่ตรงลานแสดงดนตรีเนี่ยมันนานเหลือเกินนะครับดูเหมือนว่าพอควีนออกไปแล้วอ่ะมันโก้ก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยควรจะไปทำอย่างอื่นนะครับผมก็มุ่งหน้าไปกับอิโซนะครับจากนั้นเองนะครับผมเหตุการณ์เนี่ยก็ได้ตัดมาที่ฝั่งของยามาโตะที่เรียกได้ว่าจากตอนที่แล้วอ่ะก็ได้เห็นเหล่านัมเบอร์เนี่ยวิ่งตามไปถูกไหมนะครับผมก็คิดว่านัมเบอร์เนี่ยจะวิ่งไปสู้กับยามาโตะซะอีกแล้วนัมเบอร์เนี่ยเป็นนัมเบอร์แบบพวกตัวท็อปด้วยถูกไหมนัมเบอร์1นัมเบอร์2นัมเบอร์3เนี่ยนะครับผมแต่กลายเป็นว่าโอ้โหอาจารย์โอดะแต่งได้เจ๋งมากๆเลยครับก็คิดอยู่มันก็จริงนะว่าแบบความสัมพันธ์ของตัวละครที่อยู่ในที่เดียวกันมานานนะมันก็คงจะไม่ต้องร้ายกันอย่างเดียวหรอกเพราะกลายเป็นว่านัมเบอร์นะครับผมหมายเลข2เนี่ยฟูกะนะครับเป็นเพื่อนกับยามาโตะนั่นเองก็เหมือนวิ่งตามเพื่อนไปอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ต่อจากนั้นเองนะครับผมเหตุการณ์เนี่ยก็ได้ตัดมาที่ฝั่งของบรูคแล้วก็ตัวของโรบินที่กำลังหนีเหล่า CP0 มาอยู่ และกลายเป็นว่าหนีไปจับพลัดจับผลูนะครับผมร่วงลงมาครับแล้วร่วงลงมาเนี่ยดันร่วงลงมาที่หัวของฟูกะนะครับผมก็คืออยู่กับยามาโตะเฉยเลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับผม CP0 เนี่ยก็ได้ตามมานะครับผมและนอกจากนี้เองเนี่ยดูเหมือนว่าปีศาจไฟนะครับผมของคันจูโร่วิญญาณแห่งความแค้นเนี่ยที่กำลังมุ่งหน้าไปยังคลังเก็บอาวุธเนี่ยนะครับผมก็จะลงมาด้วยเช่นกัน ซึ่งในระหว่างลงมานี่เองนะครับผมมันก็ได้ไปเผาไหม้ตัวของ CP0 ที่กำลังตามตัวของโรบินกับบรูคมาด้วยนะครับในตอนนั้นเองเนี่ยตัวของอาภูก็เห็นว่า CP0 มาก็เลยถ่ายรูปเอาไว้ก่อนเพื่อจะเอารูปนี้เนี่ยไปขายต่อได้ให้กับ Big News Morgan นะครับก็เรียกได้ว่าจะหวังเงินอย่างเดียวเลยนะตัวของอาภูเนี่ยแต่แน่นอนนะครับผมเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็กลับกลายเป็นประโยชน์นะครับเพราะมันทำให้ซูเปอร์โนวาเนี่ยต้องมาร่วมมือกันนั่นเอง CP0 นะครับผมรู้ถึงตัวจริงของเดรกนะว่าเดรกเนี่ยเป็นสายลับนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยก็เข้าสู้กันอยู่ดีเดรกเองก็ไม่มีทางเลือกนะครับผมก็ต้องร่วมมือกับอาภูเนี่ยในการต่อสู้กับ CP0 นะครับผมก็กลายเป็นคู่ต่อสู้ที่เรียกได้ว่า CP0 ปะทะเดรกกับอาภูนะครับจากนั้นเองเนี่ยเหตุการณ์นะครับผมก็ได้ตัดมาที่ฝั่งของคิงและโซโลที่กำลังสู้กันอยู่ และเรียกได้ว่าไดโนเสาร์ในเรื่องวันพีซเนี่ยมันมีแต่อะไรแปลกๆถูกไหม คิงเองนะครับผมก็จะมีมุกแปลกๆเหมือนกันนะครับซาสกิเนี่ยเป็นคอปเตอร์หมุนได้ควีนเองยิงตัวออกมาเป็นงูได้เดี๋ยวต้องรอดูนะครับผมว่าคิงเนี่ยจะมีอะไรกันแน่นะครับแล้วจากนั้นเองเนี่ยพอคิงเนี่ยใช้ท่าแปลกๆเสร็จนะก็ได้กลับมาเป็นร่างมนุษย์แล้วก็ได้เข้าสู้กับโซโลด้วยดาบต่อนั่นเองตัวของโซโลเนี่ยสู้ไปนะครับผมก็เรียกได้ว่าพอจะรับมือได้นะแต่คิงเนี่ยอยู่ในฝ่ายที่ได้เปรียบนะครับทำให้โซโลเนี่ยก็นั่งนึกนะครับผมว่าจะทำยังไงดีที่จะชนะคิงได้ซึ่งเขาก็นึกมาว่าคิงเนี่ยเป็นอะไรกันแน่ครับพลังของคิงเนี่ยยังเป็นความลับอยู่มากเลยถูกไหมโซโลนะครับผมก็นั่งนึกไปหมอนี่มันเป็นมนุษย์เงือกหรือไงกันหรือมีสายเลือดคนยักษ์แต่ยังไงก็เถอะยังไงก็ต้องรู้ให้ได้ถึงความลับของเผ่าพันธุ์ของคิงไม่อย่างนั้นนะครับผมก็ไม่มีทางชนะคิงได้อย่างแน่นอนแต่ทันใดนั้นเองนะครับผมความพีคเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าโซโลนะครับผมได้ยินเสียงเครื่องดนตรีเนี่ยดังออกมานะครับผมซึ่งเครื่องดนตรีนี้เองเนี่ยก็เป็นเครื่องดนตรีซามิเซนของญี่ปุ่นนะครับแล้วจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมพอเสียงเนี่ยดังออกมานะครับก็ดูเหมือนว่าดาบเอ็นมะนะครับผมจะตอบสนองกับเจ้าเสียงดนตรีอันนี้ครับโอโรจิเองที่อยู่แถวนั้นเนี่ยก็ได้ยินเสียงดนตรีนี้เหมือนกันก็เลยเดินตามเสียงเพลงไปเรื่อยๆนะครับจนเจอจุดเกิดของเสียงนะครับผมว่าใครเป็นคนเล่นดนตรีกันแน่ครับและที่ปลายสุดที่โอโรจิได้ไปเจอเนี่ยนะครับผมก็ได้เจอกับใครบางคนที่ดูเหมือนว่าจะมีเสียงดนตรีที่ทำให้ดาบเอ็นมะเนี่ยมันตอบสนองได้ด้วยและทีนี้เองเนี่ยนะครับผมเราก็จะมาเดากันนะครับเพราะว่าก็มีคนบอกว่าไอ้คนนั้นเนี่ยคือฮิโยรินั่นเองครับ spoil บอกมาแล้วอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ก็เรียกได้ว่ามันไม่มีอะไรชัวร์เลยในจุดนี้นะครับผมคือแบบว่าดูมาทุกที่เนี่ยก็คือยังไม่รู้นะว่าเป็นใครนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฮิโยริเนี่ยมันมาจากไหนนะครับแต่ก็มันอาจจะเป็นคนที่น่าสนใจไปกว่าฮิโยริก็ได้นะครับนั่นคือใครกันนะครับผมเฮ้ยใครที่มันเดินทางข้ามเวลาได้นะข้ามไปยังอนาคตจะมีโอกาสเป็นโคสกิโทกิหรือเปล่านะครับผมเมียของโอเด้งเนี่ยอาจจะยังไม่ตายหรือเปล่าเดินทางมาอนาคตได้ก่อนก็เป็นไปได้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ในวันพีซนะเนาะแต่ก็อย่างว่านะครับผมอันนี้ยังไม่ชัวร์นะครับผมเรียกได้ว่าพูดว่าโอโรจิเนี่ยไปเจอกับใครบางคนดีกว่านะครับอาจจะเป็นฮิโยรินั่นแหละอย่างที่ทุกคนบอกอันนี้ก็คิดว่ามันไม่น่าจะผิดโผไปมากกว่านี้หรอกแต่ถ้าแบบแอบลุ้นนะอยากให้มันเป็นโทกิเหมือนกันนะครับผมก็คงจะพีคโคตรๆเลยนะครับถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยแต่เดี๋ยวในตัวเต็มเนี่ยในฉบับเต็มก็น่าจะได้รู้กันนะและถ้าไม่รู้ในตอนนี้เนี่ยในตอนหน้าก็คงจะได้รู้นะครับก็เดี๋ยวยังไงไว้รอดูกันยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับเดี๋ยวถ้าได้ข้อมูลอะไรใหม่มาจะรีบมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังกันเลยวันนี้ลาละบ๊ายบายครับ